สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว มาแล้วอาวมาแล้วอาว สู้ต่อไปบ้านเฮามันแรง วันนี้มีข่าวมาฝากแฟนๆหมัดมวย สื่อต่างชาติยกย่องให้กับซุปเปอร์บอนเป็นคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลก เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เป็นไงอ้าวเออถึงสิแพ้ตะวันฉายมานั่นกติกามวยไทยเด้สำหรับคิกบ็อกซิ่งอะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยสำหรับซุปเปอร์บอนขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วเด้ออ้าวเด้อเออโดยทางสื่อ Beyond Kick สื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ได้จัดอันดับนักกีฬาที่ดีที่สุดเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ของนักสู้ทุกคน ทุกรุ่น ทุกสถาบันในโลกนี้ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นักสู้ชาวไทย เจ้าของแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท ได้รับการยอมรับให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลก เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เป็นไงอ้าวซุปเปอร์บอนยังเก่งคือเก่าละอ้าวเอ้ยให้กำลังใจคือเก่าละเฮาคนไทยคือกันเออจำได้บ่พี่น้องเออผู้ใดเตะก้านคอปิโตเซียนได้แชมป์มาแบบเจ๋งๆนะพี่น้องเอ้ยเริ่มเขาละบ่อ้าวแพ้กับแพ้ได้แต่วันฉายคนไทยคือกันละเฮาเออส่วนคิกบ็อกซิ่งก็สุดยอดคือเก่าละอ้าวสู้ต่อไป บ้านเฮามันแรงคือว่านั่นแหละเป็นการขยับจากอันดับสองมาเป็นอันดับหนึ่งแทนที่นักสู้ชาวเบลารุสซิงกิตอาราซอฟแชมป์โลกวันที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งนั่นเอง ขณะที่ สิบ อันดับนักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ประจำเดือนกุมภานั้น มีนักสู้จากประเทศไทยติดอันดับเข้ามามากที่สุดถึง สาม ราย ได้แก่ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าและก็ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าโดยแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์สิบ อันดับมีดังนี้ หนึ่ง ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์เฟเธอร์เวทจากวันแชมเปี้ยนชิพอันดับสองเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าแชมป์กอรี่รุ่นเฟเธอร์เวทอันดับสามริโก้เฟอร์ไฮเซนจากเนเธอร์แลนด์แชมป์กอรี่รุ่นเฮฟวีเวทอันดับที่สี่คาซุกิโอซากิจากประเทศญี่ปุ่นแชมป์ไลท์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทอันดับที่ห้าโดโนแวนวิเซ่จากประเทศสุรินามแชมป์กอรี่รุ่นมิดเดิลเวทอันดับหก ทิยานี่เบตตาติ จากโมร็อกโกแชมป์กอรี่รุ่นเวลเตอร์เวทอันดับเจ็ดคากิฮิโร่คาเนโกะจากญี่ปุ่นแชมป์ เค วัน รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทอันดับแปด โทกิทามารุจากญี่ปุ่นอดีตแชมป์ไลท์รุ่นแบนตัมเวทอันดับเก้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์วันรุ่นฟลายเวทอันดับสิบยูกิโยซะ จากญี่ปุ่นแชมป์ เค วัน รุ่นไลท์เวท เป็นได้อ้าวประเทศไทยติดมาสามคนนี่ครับในสิบคนนี่เออซุปเปอร์บอนอันดับหนึ่งเพชรพนมรุ้งอันดับสองแต่ว่าซุปเปอร์เล็กนี่ตีก็อยู่ที่เก้าอ้าวเออแซมสองเซนพวกนี้นี่แม่โอ้ยโอ้ยประเมินกระจอกโพดเอออันดับเก้าวันนี่แม่อันดับสามอันดับสี่ยังใครอยู่ที่อ้าวแต่ว่าก็เก่งเหรอพี่น้องเอ้ยติดสามคนในสิบคนของนักสู้ที่เก่งที่สุดในโลกของคิกบ็อกซิ่งแบบปอนด์ต่อปอนด์ เอาเอ้ยเอาใส่มาเก่งกว่านี้อีกเนาะเออบอกแล้วนักสู้ไทยมันของแท้เอาเอ้ยบ่แม่นกุนขแม่ดิบ่สิได้ไปใส่กับเป็นหมอบกับแต่นอนอย่างเดียวว้ายมาถึงข่าวใหญ่ข่าวดีของวงการมวยพี่ใหญ่บัวขาวบัญชาเมฆหลังจากขึ้นบ้านใหม่ราคาหนึ่งร้อยล้านแล้วก็ทำการเอาเสาลงหลุมเอ้ยไม่ใช่ก็ทำการเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวซ้ออ้อมแต่งงานในทันทีไปดูคลิปบรรยากาศลีลาการขอสาวของพี่บัวกันเลยครับโอ้ยคือน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่พี่บัวเออจากราชสีห์มากลายเป็นแมวน้อยเลยเนาะอ้าวเนาะโอ้ยดีละขอสาวว่าน่ารักแต่อ้าวเฟียอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มป่านแมวน้อยเนาะเจ้าบัดอยู่ทั้งหันเวทีมวยนะคือเป็นตาย่านแต่อ้าวเตะขาดเกิงเตะขาดเกิงเออบัดขอสาวก็คือเติบอยู่ตลาดอ้าว
มันออกมากันจังซี่แหละเราต้องประกอบทุกอย่าง
มาดูภาพบรรยากาศงานแต่งของพี่บัวขาวกันเลยครับงานนี้พี่น้องวงการหมัดมวยมากันเพียบไม่ว่าจะเป็นแสนชัยหรือว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็มาเป็นเกียรติในงานพิธีของพี่บัวขาว งานนี้สนุกม่วนซื่นโฮเซลจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมเกียรตินักมวยตำนานของไทยเลยครับพี่น้องโอ้จัดยิ่งใหญ่แต่ละอ้าวสุดยอดเลยพี่บัวของเฮาแม่เงื้อขอสาวแต่งงานกันน่ารักเด้อจัดงานก็ยิ่งใหญ่สมกับตำนานมวยไทยอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะโอ้ยบ่ฮู้บ่มีเมียยากส่ำใดอ้าว หยอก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 ล้อเล่นพี่น้องเนี่ย มีครอบครัวก็ดีแล้วเอาเอ้ย เออ ผู้อื่นเขาแต่งไปห้อยห้านแล้วล่ะ เออ เจ้ามาซ่าเติบอยู่ที่เอาปานใดสิได้ลูกผู้บาดนี้นี่ข่อยว่าน่ะ รวยแล้วเงินมีหลายแล้วก็เอาลูกเอาเต้าเด้อบัดนี้เอาเอ้ย เออ คู่โซกะ เออ ผู้เก่งๆกันหนีเขาเนี่ยล่ะ <laughs> อย่า อย่าไปมักย่องนะเจ้าของเฒ่าเติบแล้วดิเอา เออ หยอกหยอกหยอกเก่งมากซ้ำได้ก็ฮีดมันคือเก่าละเอาเอ้ย เฮานักสู้อยู่แล้วเนาะ อย่างไรก็ตาม ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัวขาวบัญชาเมฆและซ้ออ้อมด้วยนะครับผม ที่ลงหลักปักฐาน ร่วมหอลงโลง เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก สู้กันต่อไปในอนาคต ขอให้ประสบความสำเร็จมากมาย เป็นคู่ชีวิตกันต่อไปในอนาคต ขอให้หมานๆเฮงๆร่ำๆรวยๆ มีลูกมีหลานเร็วๆนะครับผม สำหรับข่าววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ